สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องณดาโชว์สเต็ปเต้นเพลงพี่ลิซ่าเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ดูแลบุตรทั้งสองคนได้อย่างดีอีกหนึ่งครอบครัวเลยครับโดยล่าสุดบุตรสาวและบุตรชายของเขาก็ได้ไปโรงเรียนกันแล้ว หลังจากที่อยู่บ้านเป็นเวลานาน ซึ่งอยู่บ้านนั้นบุตรของเขาทั้งสองคนก็มีกิจกรรมต่างๆเล่นกัน อย่างล่าสุดทำเอาคุณแม่คนสวยกบสุวรรณานปุณณกันถึงกับอดแซวไม่ได้เมื่อบุตรสาวของแก้วหัวแหวนน้องณดาปุณณดาปุณณกันได้ลุกขึ้นมาออกสเต็ปแดนซ์โชว์ cover เพลง Money เพลงเดี่ยวของไอดอลสาวสุดฮอตระดับโลกอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์โดยทางด้านน้องณดาได้โพสต์คลิปโชว์สเต็ปแดนซ์ดังลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว @nada_blingbling พร้อมแนบแคปชั่นบรรยายไว้ว่า first reel ค่ะไลค์กันเยอะๆนะคะ ก่อนที่คุณแม่กบจะเข้ามาคอมเมนต์แซวบุตรสาวว่าอย่าให้พ่อเห็นนะ แม่เพ่นคนแรก อย่างไรก็ตามท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับที่แห่เข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆทั้งยังบอกอีกว่าเห็นแบบนี้แล้วอยากเห็นคุณแม่กบมาเต้นคู่กับน้องณดาเลยทีเดียว ในขณะที่อีกด้านมองว่าคุณแม่กบน่าจะแค่แซวบุตรสาวเฉยๆเพราะเชื่อว่าถ้าเจ้าตัวชื่นชอบการเต้นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คงสนับสนุนเต็มที่แน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ